กราบสบายดีป้าลุงกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับสองป้าชะนีป่าคือเก่าป้าลุงมื้อนี้ กันย่ำแรงๆเนาะป้าลุงเฮาสิพา เฮาสิพาป้าลุงไปเบิ่งเนาะ
สบายดีป่าลุง
เพิ่นเพิ่นไถ ไถดินเนาะให้ป้าชะนีป่าป้าชะนีป่าเพิ่นสิปลูกมันเนาะป้าลุงไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้าป้าลุง
สบายดีป่าลุง
เสียงรถไถเนาะ ก็อยู่พูดเลยเนาะป้าลุงเห็นควายก็หลายๆป้าลุงแหบหน้ามันหากบ่แม่นควายเฮาหรอกเนาะป้าลุง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยป้าลุง ป้าลุง ทางหวยตัวนี้คือทางไปสวนป่าชะนีป่าป้าลุง มาเบิ่งมาชมน้องกันเลยเฮาก็ได้ยินเสียงหลุดดุดอยู่อืดอืดอยู่ป้าลุง ใกล้ๆเติบแล้วป้าลุงจังสิฮอดสวนป่าชะนีป่า
เหนื่อยเด้อป่าลุงมีบ่อนพักผ่อนเด้อป่าลุง
ตอนนี้ก็เมื่อยแห้งป้าลุงเลย เพื่อสิฮอดป้าลุงบ่ไกลๆหนึ่งหน้ากะ
อยากกินน้ำด้วยเนาะ
เมื่อย อยากกินน้ำแห้งเลยป้าลุงเฮาก็บ่ได้ซื้อน้ำมาอุ้ย
น้ำ
น้ำไผนี่มาตั้งไว้นี่ป้าลุงซึ่งสิแม่นน้ำเพิ่นลืมเนาะป้าลุงเพิ่นลืมมาแต่ยิงนกยิงหนูก็ป้าลุงพาไปกินก็ เหนื่อยแห้งอะไรป้าลุงเฮามาเพาะน้ำ
อากาศก็ร้อนๆป่าลุง
อืม มีแห้งเด้อป้าลุง อืมมีแห้ง สุดยอดเลย มีแห้งมีแห้งป้าลุง
อืมแห้งแห้ง
เฮากะสิพักผ่อนก่อนเนาะป้าลุงจังหน่อยหนึ่งแล้วเฮากะจะสิย่างไปต่อเนาะป้าลุงเพราะว่ามันไกลป้าลุง ก็เพื่อสิไปฮอดเนาะเฮาก็ได้ยินเสียงรถดูดแล้ว ป้าลุงตอนนี้กะ พักผ่อนกะ ไข่แน่เนาะป้าลุงไปป้าลุงย่างไปนำกันป้าลุง วิทวิททงหน้าตัวนี้กะแม่นแล้วป้าลุง ไปย่างไปนำกันป้าลุง ป้าลุง
จ้า
เฮากะมาพ่อไอ้ตึกแก่เพิ่นกะหิวน้ำน้ำที่เราได้เก็บมาแล้วป้าลุงเฮาจะ
ไปเมื่อคนปืนกูไป
ตอนนี้ก็ฮอดแล้วป้าลุง
บ่ขึ้นบ่ขึ้นไปผู้เดียว
<laughs>
เออ ไปพุ่นไปไปไป
ป้าลุงตอนนี้เขาก็มาฮอด หน้า หน้าเรียบร้อยเนาะป้าลุงเนาะ บอนนี่เนาะเพิ่นกำลังสิไถปลูกมันเนาะป้าลุง เพิ่นกำลังสิไถปลูกมัน เนาะป้าลุงเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังไถเก็บแถวพูดมาแล้วป้าลุง เฮาก็มาฮอดเรียบร้อยเนาะป้าลุงมาฮอดหน้าเรียบร้อย ก็เมื่อยเติบป้าลุงเอ้ยเพื่อสิย่างมาฮอดเนาะ เฮาก็ได้เก็บน้ำเนาะป้าลุงเฮาก็ไปเจอไอ้ตึกไอ้ตึกอะอยากกินน้ำเฮาก็เลยให้เพิ่น น้ำที่เฮาได้เก็บเนาะป้าลุง โอ้ยจะสิเป่าเฮ็ดหยังหลักไหลหู โอ้ย ลุงอันนี้ก็คือสวนของป่าชะนีป่า เพิ่นกำลังสิปลูกมันป้าลุง
ปลาลุง
กำลังสิปลูกมันเนาะเพิ่นกำลังไถป้าลุงกำลังไถ
โอ้ย
ปลูกเพิ่นไถอยู่ป้าลุงรถไถอยู่ ย่าสิพาป้าลุงไปเบิ่งใกล้ๆนะป้าลุงรถไถอยู่พูดป้าลุง เพิ่นกำลังสิไถปลูกมันให้ป้าชะนีป่าเนาะป้าลุงก็แม่นเบิดเนาะแถวนี้เนาะ
ในหน้าเพิ่นก็แม่นเบิด
มีป้าลุงลงไปหานี่เนาะแม่นเบิดเลยป้าลุง
ในหน้าเพิ่นก็แม่นเบิด
ป้าลุงหลังจากเข้ามาแต่ เบิ่งรถไถเนาะรถไถหรือว่ารถดุดเนาะ รถไถ ใหญ่หรือว่ารถดุดใหญ่เนาะป้าลุง เพิ่นกะไถเนาะไถเป็นคู่เป็นคู่ปลูกมันให้ป้าชะนีป่าเนาะเฮาก็มามาแต่เบิ่งแล้วเนาะป้าลุง เฮากะ สิไปคนพื้นลงซอยไอ้เติกเนาะอยู่หน้าเนาะป้าลุง อันนี้คือต้น มากระบกป้าลุงต้นบกเนาะป้าลุงหมบกเนาะ เฮาสิให้ป้าลุงเบิ่งหมากมัน นี่ป้าลุงหมากมันน่ะกินได้ป้าลุงหมากมัน เอาไปผ่ากินก็ได้ป้าลุง หมากมันนี่ เพิ่นเอิ้นต้นบกเนาะป้าลุง หมากมันก็กินได้หลังจากเฮามาแต่ เบิ่งเนาะไทยสวนเนาะป้าลุงเฮาก็มาพอดีเลย เฮาก็บัดนี้เฮาก็สิได้ย่าง ย่างไปคนมันเออขอโทษทั่วไปหลายๆเด้อป้าลุงเฮาก็สิย่างไปคนพื้นเนาะ ลงซอยไอ้ตึกเนาะป้าลุง พื้นตายเลยเนาะป้าลุง เพิ่นสิได้เพิ่นก็เลยมาตัดเอาเนาะ ไอ้เบิ่งไปชมมันกันเลยป้าลุง โอ้ยป้าลุงเห็นเห็นมุ้งตัวนี้แหละคิดฮอดที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้เด้อป้าลุง เฮาก็ขอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เพิ่นฝากมุ้งมาให้เนาะป้าลุง เฮาเบิ่งมุ้งยามใดเฮาก็คิดฮอดเพิ่นเนาะป้าลุง ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อป้าลุง สาธุ ตอนนี้ก็ สามโมงเนาะป้าลุงสามโมงแล้วก็ สามโมงเช้านาทีเนาะป้าลุง สามโมงแลงเนาะป้าลุง เฮาก็สิได้มานั่งพักผ่อนก่อนเนาะแล้วเฮาจังสิไปค้นพื้นลงซอย ไอ้ตาดเนาะป้าลุงเพิ่นก็ขี่รถไถไปก่อนเฮาแหละเนาะป้าลุงหลังจากเพิ่นมา ขอกินน้ำเนาะเฮาเนาะ เพิ่นก็ขี่รถไถไปก่อนแล้วเนาะป้าลุงเพิ่งเตอแล้วเฮาก็สิได้ไปแล้วป้าลุง
เอาหมอหนีฉันมันก็จะแกล้งกระโดดกระเดียแก
ป้าลุงตอนนี้เฮาก็มาแวะซื้อวิดีโอ ไปให้ไอ้ตาเนาะป้าลุง นี่ป้าลุง ตอนนี้เฮาก็ว่าจะเอาไปโดดเกิดกันเลย เนี่ย
มาว่าแต่แก่คือ
ให้เปิดช่องกล่องเลยป้าลุงเจ็บ ตอนนี้เฮาก็ว่าสิมา ค้นพื้นซอยเพิ่นเนาะเพิ่นก็ค้นแล้วเรียบร้อยเนาะป้าลุงเฮามาพ้อเพิ่นอยู่ครึ่งทางเนาะป้าลุง เฮาก็เลยแวะเอาวิดีโอเพิ่นเลย
เจ้าโดนแล้วแล้ว บ่
ยัง ป้าลุงตอนนี้กะ ไอ้ตาเนาะเพิ่นก็เป็นคนแก่พื้นมาจาก ดินป่าชะนีป่าเนาะป่าชะนีป่า ให้ มาลงเตาเนาะป้าลุงให้พื้นมาลงเตาเนาะ มาลงเตาแม่น้องอเนยพ่อน้องอเนยเนาะป้าลุง พักก็ได้ สองโหลดป้าลุงแก่มา มีปลาลุง ขึ้น ถ้าก็ได้สามโหลดเนาะปลาลุงเนาะ สามโหลดเนาะปลาลุง สามโหลดเนาะ อันนี้เป็นพืชใหญ่เนี่ยปลาลุง อันนี้เป็นพืชน้อยอันนี้เนาะ เต้าเพิ่นกระแตกปลาลุง เต้าเพิ่นแตกเนาะปลาลุง อันนี้สิเป็นบ่อนเพิ่น เอาขี้ต้มใส่เนาะปลาลุง เอาเห็นห้างกันหนึ่งอันหนึ่งปลาลุง ปลาลุง นี่บ่น้องกิกกี้เห็นห้างนะ นี่ เขาจะเอาเมียนบนเก่าปลาลุงนี่น้องกิกกี้เห็นห้างอันนี้ปลาลุง นี่ สี่ไข่ปลาลุงสี่ไข่ ห้างนกปลาลุง ห้างนกเฮาบ่ฮู้ว่าห้างนกหยังเนาะ นี่นี่เฮาสิเมียนบนเก่าปลาลุงฮู้มันอยู่ปลาลุง เฮาสิเอาเมียนบนเก่าเนาะปลาลุงเฮาสิเอาเขาไปเมียนเนาะ อืมห้างนก มามาประเทศห้างนกปลาลุงเนาะกิกกี้นี่ เฮาสิเอาเมียนบนเก่าเนาะให้แม่มันมาผักเนาะปลาลุง อืม อันนี้คือฮู้หยังวะ อุ้ยเลิกกันเลยปลาลุง มาประเทศห้างนกปลาลุงเลย อุ้ย เกิดอาการไม่คาดคิดเลยปลาลุงมาประเทศห้างนกเนาะ สี่ไข่เลยเนาะปลาลุง อืม จะไข่อะมันยังเนาะหักเพราะว่ามันสิมาเองเนี่ยปลาลุง เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นหูเข้าไปปลาลุงเลย แม่มันก็น่าจะบินมาเนาะ บินมาอยู่กับลูกมันเนาะปลาลุง อืมเขาเห็นทางลูก อืม ยืนทางดิปลาลุง มันก็มีสีไข่เนาะฮาโบฮาโบฮู้ว่านกยังเนาะปลาลุงทารุ่นทาชมนำกันเนาะเฮาเฮาสิถาม เฮาสิถามไอ้ตาเนาะปลาลุง เฮาสิถามไอ้ตาเนาะ
กินได้บ่อันนี้สี่ไข่
บ่ได้ ของนก ของนกอันนี้ฮับต้มกินบ่ได้ให้มันแพร่ลูกออกมาสี่ตัวปลาลุง
โดย โอ้ โดย
สี่ตัวเนาะ
น้องแก้มบุ๋มพาอยากต้มกิน
ต้มกินไม่ได้มันเป็นของนกจ้า
จ้า
นี่ ต้มกินไม่ได้เนาะปลาลุงมันเป็นของนก น้องแก้มบุ๋มอยากต้มกินปลาลุงก็ไม่ได้นะครับปลาลุงมันเป็นของนก สี่ไข่เนาะปลาลุงโอ้ยแหมหูบัดนี่ โอ้ย แหมหูเบิด น้องแก้มบุ๋มนี่จ้ะ ไปข้าวจะกินแล้วอันนี้ปลาลุง ถึงมาเรียบร้อยปลาลุง
ห่อนด้วยน้ำห่อน ขดห่อนเลย
อันนี้คือกอกน้ำของป่าชะนีป่านะปลาลุงคุณมาพังไว้ เอากันสิได้มา ล้างตีนเนาะเคยนะ กอกน้ำป่าชะนีป่าปลาลุง เป็นทางเนี่ยเนาะ ทางเนี่ยในไฮในนา เย็นเย็นปลาลุง น้ำกอกของปลาลุงก็เย็นเย็นเนาะ แล้วเลยบ่ ไปไหนกันไปลุงเอาอีกอีก ยังเย็นค่ะ เขาสิว่าบอกกันแล้วหรือบอก ห้าสิบ
ถือไว้ เข้า ซุบซุบ เร็ว ซุบซุบ อาบน้ำไปสบายปะลุง สบายอากาศเย็นเย็นชื่นใจ มีแห้งปะลุง รู้สึกอะ มีแห้ง มีแห้งจังเลย โอ้ยพ่อพ่อหอแล้ว มีแห้งรู้สึกว่ามีแห้งนะป่าลุง โอ้ย มีแห้งชื่นใจจ้า โอ้ย มีแห้งสนใจจับลุง ตอนนี้เขาก็มีแห้ง สนใจแล้วป่ะลุง สนใจเลยจ้า เขารู้สึกว่า มันหอนหอนเขาก็เลยอยากอาบน้ำเด้อป่ะลุงมันสีหอนหอนไหนเด้อป่ะลุง เขาก็อยากอาบน้ำ เพื่อเมื่อหอดจะอันพอดีแข็ง เขาก็อยากอาบน้ำบอกว่าลุงมันหอนหอน เขาก็อยากกอบกวีนั่นเด้อป่ะลุง
ป้าลุง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้เด้อป้าลุงเฮากะพาป้าลุงไปเบิ่ง เขาเนาะดุดชวนแล้วก็ แล้วก็ค้นพื้นเนาะป้าลุงไอ้เติกเป็นคนแก่เนาะป้าชะนีป่าให้เพิ่นมาให้ให้แม่น้องอเนยเอาพื้นมาลงเตาเนาะกับพ่อแม่น้องอเนยแล้วก็ พ่อน้องอเนยเนาะป้าลุง มาให้เพิ่นลงเตาเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สมมาพาควรเด้อป้าลุงสิได้ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้เด้อป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องป้าชะนีป่านี่เด้อป้าลุงสบายดีป้าลุง บ๊ายบาย กราบสบายดีป้าลุงกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับช่องป้าชะนีป่าคือเก่าป้าลุงมื้อนี้ กันยามแรงๆเนาะป้าลุงเฮาสิพา เฮาสิพาป้าลุงไปเบิ่งเนาะ
สบายดีป่าลุง
เพิ่นเพิ่นไถ ไถดินเนาะให้ป้าชะนีป่าป้าชะนีป่าเพิ่นสิปลูกมันเนาะป้าลุงไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้าป้าลุง
สบายดีป่าลุง
เสียงรถไถเนาะ ก็อยู่พุ่นเลยเนาะป้าลุงเห็นควายก็หลายๆป้าลุงแหบหน้าหากบ่แม่นควายเฮาหรอกเนาะป้าลุง